ไข่ต้มตาหวานค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่เก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูไข่ต้มตาหวานค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีไข่เป็ดค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ เราเริ่มทำกันเลยนะคะ จัดไข่เรียงแนวนอนค่ะ ถ้าเรามีไข่ไม่พอให้เอาแก้ววางนะคะ แบบล็อกไข่ไว้ค่ะ เมื่อไม่ให้ไข่ดิ้นค่ะ ล็อกไข่ไว้เลยค่ะ ไข่ก็จะไม่ดิ้นค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีไข่ที่เต็มกับพอดีกับหม้อ เราก็ไม่ต้องใช้แก้วค่ะ แต่ถ้าใช้แก้วให้เทน้ำใส่แก้วด้วยนะคะ ให้เทน้ำใส่ใส่แก้วให้เขามีน้ำในแก้วเวลาเราต้มน้ำจะไม่แห้งค่ะ แก้วจะได้ไม่ลอยขึ้นมาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เรียงไข่ในแนวนอนค่ะ ให้พอดีกับหม้อเลยนะคะ ไม่ให้ไม่ให้ไข่ดิ้นเลยค่ะ จัดให้ลงล็อกพอดีเลยค่ะ เราเทน้ำให้แค่ครึ่งใบนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปเพื่อเวลาเราปอกไข่ไข่จะได้ไม่ติดเปลือกค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะ ให้ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ ให้นับจากเวลาที่น้ำเดือดค่ะ เวลาน้ำเดือดเรานับไปหกนาทีค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มนับเลยนะคะ พอน้ำเดือดเราจะนับไปหกนาทีค่ะ น้ำก็จะแห้งไปเรื่อยค่ะ ครบเวลาหกนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วค่ะ ค่ะ เราจะตักพักไว้ในน้ำเย็นเลยนะคะ ตักไข่พักในน้ำเย็นเลยค่ะจะพักให้ไข่เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะไข่ค่ะ เราพักไข่ไว้ให้เย็นแล้ว เดี๋ยวเรามาปอกไข่นะคะ เราจะปอกด้านสีขาวก่อนค่ะ สีแดงตรงนี้เราไม่ต้องไปเคาะนะคะ ให้เคาะด้านสีขาวค่ะ ให้ใช้ช้อนเคาะอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆแกะค่ะ พอตรงไข่แดงที่สีแดงเนี่ยค่ะ เราค่อยๆแกะนะคะค่ะ เราก็ได้ไข่ตาหวานสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาผ่าไข่ดูนะคะว่าข้างในเป็นยางมะตูมหรือเปล่า สวยงามมากเลยค่ะ เราก็ได้ไข่ต้มตาหวานที่สวยงามและดูน่าทานมากๆเลยค่ะที่ทำแบบง่ายๆแต่ได้ความอร่อยค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ